กระโปรงห่วงยางรั่วเอาเปลี่ยนเลยจ้าเปลี่ยนเลยจ้าเปลี่ยนเลยนี่ลูก เอารั่วแล้วว่าไปเลย ครับ20จ้า
ลุงครับ
ครับผม
จุดนี้หน่วยงานราชการมาดูแลยังครับ
คือเขาลงมาดูแล้วครับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ กำหนดอะไรว่ายังไงนะ
ครับ
ให้ขายไปก่อนทำมาหากินกันไปก่อน
โอ้
เดี๋ยวก็มาจัดล็อกจัดสรรอะไรกันทีหลัง
ครับ ทะเลหมอกอุ้ย อ่างลำพอกนะครับ เข้าเขื่อนลำพอกครับเนี่ย จะมาอีกทางหนึ่งนะครับ คนเริ่มเยอะมากี่วันแล้วครับตรงนี้ลุง
คนเริ่มเยอะเหรอ มันก็ หลายวันแล้วเนาะ แต่ช่วงเย็นจะเยอะกว่านี้นะ ช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นเยอะกว่านี้
ช่วงเย็น
ตอนนี้รถ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนก็มาเยอะ เมื่อกี้ถามลุงเปลี่ยนนะครับลุงเปลี่ยนบอกว่าตอนเย็นนี่คนจะแน่นมากนะครับ ที่ผมเห็นเด็กๆมาเล่นน้ำเนี่ยเยอะจังเลย
อ่า
บางท่านก็ไม่ได้ใส่ชูชีพ
อ่า
บางท่านก็ใส่ชูชีพ ก็ ลุงมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไง
ก็จริงๆแล้วก็อยากให้เด็กมีชูชีพทุกคนนะเนาะแต่ว่าถ้าเด็กไม่มีชูชีพก็ผู้ปกครองก็น่าจะดูแลใกล้ชิดอะนะผมว่างั้นนะ
ครับ
แต่ถ้า
คุณลุงไม่ทราบว่าคุณลุงชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมชื่อลุงเปลี่ยนศักดิ์ดีครับ
เป็นคน
เป็นคนในสีขอเนี่ยครับ
สีขอเลย
ครับผม
อยู่ในอำเภอสีขอนี่เลยเนาะ
ครับอยู่ในอำเภอสีขอนะครับ
นี่ลุง มา ทำอะไรที่นี่ขายอะไรหรือเปล่าครับ
ผมขายน้ำขายอะไรเนี่ยครับ
โอ้ขายน้ำตรงนี้เนาะ
ครับผม
ใครอยากมาทานก็ทานตรงนี้ได้
ครับผมครับ
มาหาลุงอะไรนะลุงศักดิ์
ลุงเปลี่ยนครับ
โอ้ลุงเปลี่ยน
ศักดิ์ดีครับ
ศักดิ์ดีนะตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ลุง ถ้าเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานราชการมาปักไอ้ตรงลึกตรงไม่ลึก
อันนี้ผมก็ความคิดของผมนะผมก็ว่าอยากเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้หน่วยงานเขายัง
ไหม
คือยังไงอ่ะเขายังไม่
กั้นแนว
ยังไม่กั้นแนวไงยังไม่ได้มาดูแลว่า
ให้
สำรวจว่า
แนวว่าห้ามออกไป
คือลักษณะที่ว่าผมว่าเขายังไม่เปิดแบบเป็นทางการหรือยังไงนี่แหละ
แต่คนก็มาเยอะแล้วนะ
ครับผลมาเยอะแล้วครับ
ไข่บอลลูกเอา
ก็ทุกวันนี้ก็สมัยโซเชียลครับ
ครับ
ไข่แบบไหนเนาะมันมีไข่
อันนี้
ประมาณนั้นนะ
น้ำพอกนี่น้ำลึก ลึกไหมครับ
ก็ ช่วงลึกก็มีครับที่ลึก ช่วงบริเวณนี้จะตื้น ถ้าลึกก็น่าจะไปทางนู้น
ครับ
ข้างมันก็จะเป็น slope ครับ
วันนี้คนรู้สึกจะมาเยอะนิดนึงเนาะ
ครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะครับ
น่าจะเยอะเนาะรถ
ครับผม
ช่วงเย็น
อ่างลำพอกนะครับ ตอนนี้รถเข้ามา เยอะแยะนะมีที่นั่งหรือเปล่านะครับ มีนาด้วยนะครับตอนนี้ประชาสัมพันธ์มา 2-3 วันแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังมา ดูสถานที่นะครับ เพื่อจะ ประชาสัมพันธ์โปรโมทอีกรอบนะครับ นี่ท่านผู้ชม รถก็เริ่มขับข้างเข้าบ้านแน่นแล้วครับ รถทีมข่าวก็กำลังมาครับผม รถนักข่าวนะครับ หายป้ายหายนะครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับท่านผู้ชม